เนี่ครับบันเบเด้ครับนะไปให้บันเบเด้เซ็นมาครับอ่าและนี่ครับกาวาวิงกาครับเราก็ไปให้กาวาวิงกาเซ็นมาครับให้ออกทีวีคู่กาวาวิงกาครับนี่เอนี่ดีใจมากเลยได้ออกทีวีด้วยโชนี้โค้ดครับ อันนี้แอดมินครับแอดมินดูตัวเองในทีวีนี่กาเซมิลเห็นไหมว่าเห็นแต่แอดอยู่มาดูตัวเองในทีวีนี่ครับนเห็นไับโอนนี้เกครแล้วนี่ครับแอดมิน y que después del parón se espera que vuelva como se espera también, se lo... que se vilo a mi niña magníficos en el centro del campo contra el español